สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับคุณครูจะมานำเสนอโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้ใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์ นะครับสำหรับโปรแกรมตัวนี้นะครับชื่อว่าโปรแกรม Google Classroom นะครับสำหรับรูปแบบของโปรแกรม Google Classroom นะครับเราก็สามารถที่จะใช้ใน คอมพิวเตอร์ PC แบบนี้นะครับหรือใช้ใน โทรศัพท์ สมาร์ทโฟนของเราได้นะครับ โดย ถ้าเป็นตัวคอมพิวเตอร์นะครับเราก็เข้าสู่เว็บไซต์ของ Google นะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของอีเมลที่เป็นของ Google นะครับหรืออีเมลที่โรงเรียนออกให้ตัวนี้ได้นะครับส่วนของมือถือนะครับนักเรียนจะต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Classroom ซึ่ง ใช้ได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับนักเรียนก็เลือกเอาแล้วกันนะครับว่าจะใช้ผ่านตัวคอมพิวเตอร์หรือผ่านตัวสมาร์ทโฟนของเรา เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะใช้งานกันยังไงนะครับ เอาละครับนักเรียนเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่การใช้โปรแกรมแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Classroom นะครับคุณครูขอข้ามขั้นตอนการดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนนะครับตอนนี้นะครับคุณครูดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เป็นรูปตัวจอนะครับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเป็นรูปจอนะครับ สีเขียวๆแบบนี้เขียนว่า Classroom ด้านล่าง รูปตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลยนะครับนักเรียนเอาละเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่โปรแกรมกันวิธีเข้าสู่โปรแกรมก็คลิกโดยการนำมือนะครับไปกดตรงนี้นะครับดูด้านบนนิดนึงครับนักเรียนด้านบนตรงนี้ครับเห็นไหมครับด้านบนตรงนี้นะครับคืออะไรครับ ตรงนี้คือ Account ที่ ใช้งานอยู่ณตอนนี้ตอนนี้คุณครูใช้ Account ของโรงเรียนอยู่เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนเป็น Account ของตัวนักเรียนเองนะคุณครูขอเป็นนักเรียนแล้วกันเนาะนักเรียนต้องเปลี่ยน Account เป็นของนักเรียนเองวิธีการเปลี่ยนนะครับก็กดไปตรงกลมๆตรงนี้แหละแล้วข้างล่างครับเพิ่มบัญชี เห็นไหมครับตรงเพิ่มบัญชีเราก็ใส่ในส่วนของอีเมลเราลงไป อีเมลนักเรียนนะครับที่คุณครูออกให้นะครับ หรือถ้าใครไม่มีอีเมลโรงเรียนก็ใช้เป็น ตัว Gmail ก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูใช้เป็นเมลของโรงเรียนที่ออกให้นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ใส่อีเมลลงไปแล้วกดปุ่มเห็นไหมครับปุ่มอะไรครับ ปุ่มถัดไปตรงนี้นะครับนักเรียนกดปุ่มถัดไปตรงนี้นะครับ คลิกปุ่มถัดไปครับ แล้วตรงนี้ครับใส่อะไรครับใส่ password นะครับ แบบนี้ครับใส่ password เสร็จแล้วก็กดปุ่ม ถัดไปตรงนี้นะครับนักเรียน กดปุ่มถัดไป อ๋อตอนนี้ยากแล้วนะครับเราจะต้องใส่โค้ดครั้งหนึ่งเพราะว่าตัวนี้เราเพิ่งล็อกอินเป็นครั้งแรกนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวอะไรเอ่ยนะครับเราก็ใส่เข้าไป ตอนนี้นะครับนักเรียนพอนักเรียนนะครับเข้าสู่ตัวอีเมลที่คุณครูแจกให้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่ username password เรียบร้อยแล้วมันก็จะเข้าสู่หน้าจอตรงนี้นะครับเห็นปุ่มตรงกลางไหมครับนักเรียนครับเห็นปุ่มตรงกลางไหมครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ครับมันบอกว่า เริ่มต้นการใช้งานนะครับนักเรียนก็กดปุ่มตรงเริ่มต้นการใช้งานเลย นะครับ ตอนนี้เราเป็นใครครับเราเป็นนักเรียนใช่ไหมครับเราก็เลือกในบทบาทของนักเรียนนักเรียนอย่ากดคุณครูนะขยายดูนิดนึงนะครับ ขยายดูนิดนึง ตรงนี้จะมี2บทบาทนะครับบทบาทแรกคือบทบาทของนักเรียนกับอีกบทบาทหนึ่งคือเป็นบทบาทของ คุณครูนะครับตอนนี้เราเป็นนักเรียนนะครับให้เราเลือกตัวนี้นะครับฉันเป็นนักเรียนนะครับกดปุ่มฉันเป็นนักเรียน นะครับหน้าจอก็จะเข้าสู่โปรแกรม Google Classroom นะครับสังเกตหัวตรงข้างบนครับนักเรียนเห็นไหมครับ ข้างบนครับตัวกลมๆข้างบนนะครับ อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง อย่าง โอเคตรงนี้นะครับจะเป็นรูปของนักเรียนเองนะครับจะเป็นรูปของนักเรียนเองตรงนี้นะครับนักเรียนก็จะได้รู้ว่าอ๋อเราใช้ Account ตัวนี้อยู่นะครับ โอเคครับ เอาละครับนักเรียนต่อไปนะครับนักเรียนจะต้องเข้าสู่ชั้นเรียนของคุณครูคนนั้นๆนะครับวิธีการเข้าสู่ชั้นเรียนนะครับนักเรียนไปดูด้านล่างนะครับที่มีรูปเครื่องหมายบวกนะครับวงกลมนะครับและมีตัวบวกอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้แหละนักเรียนจะต้องกดตรงนี้โดยเวลาเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะให้เราใส่อยู่2วิธีการเข้าคือให้เราใส่โค้ดกับใส่ในส่วนของลิงก์ของห้องโดยคุณครูเนี่ยจะเป็นคนแจกในส่วนของโค้ดและลิงก์ของห้องนั่นเอง นะครับก็คือคุณครูเขาจะแจกเป็นโค้ดมาให้หรือคุณครูเขาจะส่งลิงก์มาให้ลองไปดูกันนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับเราก็สามารถเอาโค้ดตัวนี้นะครับไปกรอก ในช่องตรงนั้นได้นะครับในช่องของชั้นเรียนนะครับหรือถ้าครูส่งลิงก์มาแบบนี้ใน LINE นะครับนักเรียนก็เข้าไปคลิกตรงลิงก์ได้เลยนักเรียนก็สามารถเข้าสู่ชั้นเรียนของนักเรียนได้เลยนะครับ เอาละครับนักเรียนก็กดปุ่มบวกนะครับตรงนี้นะครับแล้วนักเรียนดูตรงช่องนี้นะครับเห็นไหมครับตัวช่องตัวนี้นะครับคืออะไร ขยายให้เพื่อนๆดูนิดนึงครับช่องตรงนี้นะครับคืออะไร เอาละช่องตรงนี้คือขอรหัสชั้นเรียนจากครูแล้วป้อนรหัสที่นี่ เมื่อกี้ครูแจกรหัสไปแล้วใช่ไหมครับ รหัสคืออะไรครับ รหัสคือ Q F 3 L J แล้วก็ 7F นะครับ 7 แล้วก็ F นะครับ แล้วก็กดปุ่มด้านบนครับ เห็นไหมครับ ปุ่มอะไรครับ เข้าร่วมนะครับกดปุ่มเข้าร่วมเลย กดไปแล้วนะครับ เรามาดูกันว่ามันยังไงนะครับ รอสักนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเจอวิชาของคุณครูคนนี้ขึ้นมาแล้วก็คือ วิชาคอมพิวเตอร์ม.3 โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอไปดูกันต่อว่าในเมนูต่างๆ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูส่วนต่างๆของโปรแกรม Google Classroom กันนะครับ เรามาดูด้านล่างกันก่อนนะครับ ด้านล่างมีทั้งหมด 3 เมนูนะครับ เมนูแรกครับ Stream นะครับ Stream คืออะไร Stream คือเวลาคุณครูโพสต์ในส่วนของใบงาน เนื้อหาอะไรต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือจะแสดงในส่วนของเนื้อหาที่คุณครูเพิ่มเข้ามา ล่าสุดนั่นเองนะครับ อันที่2ครับคืออะไรครับ งานของชั้นเรียนนะครับ งานของชั้นเรียนก็คือเป็นรูปแบบของ คุณครูสั่งอะไร มีครูมีใบงานอะไร คุณครูโพสต์คลิปวิดีโออะไร คุณครูให้ใบงานเรื่องอะไรนะครับ นักเรียนสามารถมาดูงานของชั้นเรียนตรงนี้ได้ และอันสุดท้ายครับ ตรงนี้ครับ ผู้คนครับ ผู้คนคืออะไรครับ นักเรียนสามารถรู้ว่าวิชาอันเนี้ยใครเป็นครูผู้สอนนะครับ หรือในวิชาตรงเนี้ยมีนักเรียนคนไหนมาเรียนบ้าง เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูในส่วนของผู้คน เอาละ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลยนะครับ Stream เห็นไหมครับ คุณครูเนี่ยให้งานมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีทั้งใบงาน มีทั้งวิดีโอ คลิปวิดีโอนะครับ และก็มีทั้งในส่วนของใบความรู้นั่นเอง เดี๋ยวครูขอข้ามไปดูในส่วนของผู้คนกันก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับผู้คนเห็นไหมครับ ส่วนแรกเห็นไหมครับ คุณครูเห็นไหมครับ คุณครูคือใครครับ คุณครูพงศิริเกื้อทานนั่นเอง และส่วนที่2ครับข้างล่างครับ เพื่อนร่วมชั้นเรียนเห็นไหมครับ ก็จะมีนักเรียนที่เข้ามาเรียนตรงนี้อยู่หลายท่านเลยนะครับ เอาละใจหลักของเราใจ สาระสำคัญของเราในวันนี้ก็คือ ส่วนที่2ครับ งานของชั้นเรียน โอเคครับ ครูเข้าไปในงานของชั้นเรียนนะครับ คุณครูก็จะทำเป็นเนื้อหาให้ดังนี้นะครับ อันแรกครับ เห็นไหมครับ อันแรกครับคืออะไรครับ ใบความรู้เห็นไหมครับ ใบความรู้ตรงนี้นะครับ คุณครูก็จะใส่ในส่วนของใบความรู้มาให้ ตั้งแต่ใบความรู้ที่1เรื่องอะไร ใบความรู้ที่2เรื่องอะไร ใบความรู้ที่3เรื่องอะไร และใบความรู้ที่4เรื่องอะไร ในส่วนของใบความรู้ ถ้าคุณครูมีเพิ่มเข้ามาอีก คุณครูก็จะใส่เข้ามาอีก เรียนก็สามารถที่จะมาดูได้ว่ามีใบความรู้อะไรบ้างต่อไปครับ สื่อการสอนเห็นไหมครับ เล่นขึ้นไปเลยนะครับ สื่อการสอนตอนนี้มีอะไรครับ ที่เป็นวิดีโอก็มีวิดีโอที่1วิดีโอที่2วิดีโอที่3วิดีโอที่4วิดีโอที่5ไปดูต่อครับ ข้างล่างมีอะไรอีกครับ ข้างล่างมีอะไรอีก มีวิดีโอ ที่บันทึกจาก Google Meet ตัวนี้คืออะไรครับ ตัวนี้เวลาคุณครูสอนสดผ่าน Meet เนี่ยคุณครูก็จะบันทึกในส่วนของวิดีโอไว้ให้ แล้วก็นำคลิปตัวเนี้ยมาให้นักเรียนดูย้อนหลังได้นะครับ ส่วนต่อไปครับ งานที่มอบหมายเห็นไหมครับ งานที่มอบหมายก็จะมีอะไรบ้างครับ ก็จะมีใบงานต่างๆ เห็นไหมครับ ใบงานที่ 1 ใบงานที่ 2 ใบงานที่ 3 ใบงานที่ 4 และใบงานที่ 5 อันล่างสุดนะครับ อันดูครับ อันล่างสุดครับเรามาดูกันครับ อีกนิดนึงครับ มีอะไรครับ มีสอบกลางภาค เห็นไหมครับ และมีสอบปลายภาค ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ เราไม่ได้เจอกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการสอบกลางภาคแบบออนไลน์นะครับ และก็สอบปลายภาคแบบออนไลน์นักเรียนเตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับ เอาละครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอันแรกนะครับ ก็คือใบความรู้นะครับ ตอนนี้นะครับคุณครูมีใบความรู้อยู่ 4 ใบความรู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละใบกันเลยนะครับ ใบที่ 1 ครับ ใบความรู้ที่ 1 เราก็นำนิ้วนะครับ เราไปจิ้มดูเลยนะครับ ในใบความรู้ที่ 1 โอเคครับ นักเรียนเห็นไหมครับ ใบความรู้ที่ 1 คืออะไรครับ ตรงนี้ คุณครูแนบไฟล์มาให้ 1 ไฟล์นะครับ เห็นไหมครับ ไฟล์แนบเป็นชื่อว่าไฟล์ book m3u1.pdf แสดงว่าคุณครูได้แนบไฟล์ใบความรู้ให้เรา 1 ไฟล์ตรงนี้ นักเรียนก็คลิกไปเลยครับ ตรงใบความรู้ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะปรากฏอะไรครับ ปรากฏใบความรู้ที่คุณครูแนบมาให้เป็นอะไรครับนี่ เราขยายดูได้นะครับ นักเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องการจัดการข้อสอบจัดการข้อมูลสารสนเทศ เห็นไหมครับ เราก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ เปิดไปเรื่อยๆแบบนี้ นี่คือใบความรู้ที่ 1 ที่คุณครูแนบมาให้เรา เอาละสมมตินักเรียนศึกษาครบแล้วนักเรียนก็กดปุ่มด้านบนนะครับ กากบาทด้านบนเลย แล้วก็ย้อนกลับไปที่หน้าหลักของเรา อาจจะขอดูอีกตัวอย่างหนึ่งไปดูใบความรู้ที่ 4 กันนะครับ ว่ามันคืออะไร ใบความรู้ที่ 4 เห็นไหมครับ มีไฟล์แนบขึ้นมาอีกหนึ่งไฟล์นะครับ เป็นไฟล์แนบตรงสีแดงๆนะครับ เป็นไฟล์ PDF นักเรียนก็กดเข้าไปเลยครับกดเข้าไปแล้วนะครับ เราไปดูกันว่ามันจะเป็นอะไร รอมันโหลดสักนิดนึงนะครับ รอมันโหลดสักนิดนึง โอเคครับ เป็นเรื่องของแอปพลิเคชัน นักเรียนก็สามารถที่จะศึกษาในส่วนของใบความรู้ตรงนี้ได้นะครับ ศึกษาตรงนี้ได้เลย เอาละส่วนต่อไปครับ ปิดไปเลย ปิดย้อนกลับครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่ 2 นะครับวิดีโอสื่อการสอน เดี๋ยวเรามาดูสักเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องแรกครับ เรื่องที่ 1 ครับเหมือนกันเลยนะครับ คุณครูก็จะมีลิงก์วิดีโอให้ในตรงไฟล์แนบเห็นไหมครับ เราก็กดปุ่มตรงไฟล์แนบตรงนี้เลยปั๊บเอาล่ะ ปรับหน้าจอนิดนึงเป็นแนวนอน ให้นักเรียนเห็นนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นวิดีโอนะครับ แบบนี้เลยนักเรียนก็ศึกษาวิดีโอไปด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวครูขอเลื่อนนิดนึงจะเร็วๆนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับเอาละ วิดีโอเรียบร้อยแล้วสมมติเราดูวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะปิดไปได้เลยนะครับย้อนกลับมาในส่วนของ Classroom นะครับแล้วก็ย้อนกลับไปส่วนหน้าจอแรกแบบเราของเราแบบนี้นะครับเรามาดูตัวต่อไปครับ บันทึกการสอนจาก Meet เรามาดูซิว่าเป็นยังไงเราก็เข้าไปดูซิคุณครูสอนสดจาก Meet เป็นยังไงครับเราไปดูสักคลิปหนึ่งนะครับเราก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วนะครับ เรามาดูกันครับ นี่ เห็นไหมครับเรากด play
กรณ์ที่มีส่วน
เห็นไหมครับ
หน่วยประมวลผลค่ะ
โอเค คนอื่นครับคนอื่น ขอนี้ ครูขอเลื่อนดูนิดนึงนะครับ
HDMI เนาะน่าจะใช่เนาะ HDMI
เห็นไหมครับนี่คือเป็นตัว
เก่งมาก
วิดีโอนะครับที่คุณครูสอนจากโปรแกรม Meet นะครับสอนสดนักเรียนก็สามารถที่จะมาย้อนกลับมาดูได้นะครับแบบนี้นะครับเอาละครับส่วนตรงนี้สำคัญมากนะครับก็คือส่วนของการ
แต่คุณไม่มีชื่อเธอว่ะ เธอชื่ออะไรนะนี่ครับ ครับ นี่ครับ
งานที่รับมอบหมายนะครับจากตรงนี้นะครับคุณครูมอบหมายงานมาอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 ใบงานนะครับสมมตินะครับเราไปดูใบงานที่ 1 กันนะครับว่าเราจะดูงานยังไงและเราจะส่งงานยังไงนะครับ เราไปดูในใบงานที่1นะครับเห็นไหมครับคุณครูบอกว่าอะไรครับให้นักเรียนศึก ทำใบงานแบบท้ายบทนะครับหน้าที่นู่นนี่นั่น5 ข้อ ทำใส่สมุดนะครับทำใส่สมุดแล้วก็ให้เรียนถ่ายรูปงานชิ้นนั้นนะครับถ่ายรูปไว้แล้วเราก็มาส่งในนี้ โอเคนะครับสมมุติว่าคุณครู ได้ทำการ ไม่ใช่สินักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วในสมุดแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปเอาไว้ถ้ามี1หน้าก็ถ่าย1หน้าถ้ามี2หน้าก็ถ่าย2หน้า3หน้าเป็นต้นนะครับวิธีการส่งนะครับเห็นด้านล่างไหมครับเห็นไหมครับ ข้างล่างครับงานของคุณ ตอนนี้มันมีไหมเรายังไม่มีเนาะเดี๋ยวเราจะทำการส่งโดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับลูกศรเห็นไหมครับลูกศร ยกขึ้นข้างบนเนี่ยเห็นไหมครับตัวนี้นะครับนักเรียนกดตรงนี้นะลูกศรยกขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ ขยายเพื่อนๆดูนิดนึงครับ พอเรากดลูกศร มาปั๊บ เดี๋ยวเราขอโอเคเล็งดีๆนะครับพอเรากดลูกศรตรงนี้นะครับเราก็ทำการเพิ่มไฟล์แนบโอเคไหมครับนักเรียนต้องถ่ายรูปมาก่อนนะถ่ายรูปมาแล้วเราก็จะทำการเพิ่มไฟล์แนบกันโอเคครับเดี๋ยวครูกดปุ่มนี้เลยเพิ่มไฟล์แนบมันมีอะไรบ้างล่ะ โอเคต้องขยายเพื่อนๆดูละมันมีอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งครับ Drive ครับ ไฟล์แนบจาก Drive คืออะไรครับก็ Google Drive ตอนนี้งานเราอยู่ในไหนอยู่ในรูปภาพใช่ไหมครับหรือเพิ่มจากลิงก์ใช่ไหม ก็ยังไม่ใช่เพิ่มจากไฟล์ล่ะ ใกล้เคียงเนาะแต่ยังไม่ใช่ เลือกรูปภาพ อันนี้แหละครับเราจะกดมาที่เลือกรูปภาพโอเคครับครูจะกดเลือกรูปภาพ โอเคเราก็ไปหารูปมา สมมติครูส่งรูปนี้เข้าไปในระบบนะครับ โอเคครับโปรแกรมก็จะดาวน์โหลดรูปนี้เข้าสู่ระบบให้เรารูปที่1สมมติว่าครูกดไปสักเราทำไว้2รูปนะครับเดี๋ยวรูปที่1รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเน็ตแล้วถ้าเน็ตใครเร็วเนี่ยก็จะโหลดได้เร็วถ้าเน็ตใครช้าก็เหมือนคุณครูแบบนี้นะครับเราจะเพิ่มรูปที่2ทำยังไงครับขยายให้เพื่อนดูนิดนึงเราจะเพิ่มอีก1รูปนะครับเราจะเพิ่มอีก1รูปให้ไปกดที่ เพิ่มไฟล์แนบนะครับกดไปเลยครับแล้วก็เหมือนเดิมครับเลือกในส่วนของอะไรครับ เลือกรูปตรงนี้เห็นไหมครับเลือกรูปภาพเห็นไหมครับเลือกรูปภาพ โอเคครับเหมือนเดิมครับ เลือกอีกหนึ่งรูปชาวล็อกนี่แหละ พอเราคลิกเลือกรูปแล้วรูปที่2แล้วนะครับ สมมุติว่าเราครบแล้วเดี๋ยวรอมันโหลดรูปที่2นิดนึงนะครับ โหลดอยู่นะครับรอแป๊บหนึ่ง โอเครูปที่2มาแล้วนะครับสังเกตยังไงครับ สังเกตยังไงครับด้านบนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเป็นรูปที่1ที่เราส่งไว้และนี่คือรูปที่2ที่เราส่งไว้ที่เราเพิ่มเข้าไว้นะครับมี2รูปถ้ามีมากกว่านั้นเราก็กดปุ่มเพิ่มไฟล์แนบตอนนี้ผมขอคุณครูขอแค่ส่งแค่2รูปเองนะครับ2รูปพอเอาละ วิธีการส่งก็กดปุ่มตรงนี้ครับปุ่มส่งตรงนี้นะครับเอาละครูกดปุ่มส่งและก็ มันจะมีแถบขึ้นมาอีกหนึ่งตารางมีขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับเราก็กดปุ่มส่งนั่นเองเห็นไหมครับอีกหนึ่งครั้งครับกดไปแล้วครับ เรามาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้น เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ เราก็ทำการส่งงานเห็นไหมครับส่งงานแล้วแค่นี้เองนะครับแค่นี้เองเห็นไหมครับเรียนก็ย้อนกลับไปดู เอาละ มาดูข้อสังเกตกันนิดนึงนะครับข้อสังเกตตรงนี้นะครับขยายเพื่อนดูนิดนึงครับ ขยายให้เพื่อนดูนิดนึง เห็นไหมครับข้อสังเกตของใบงานนะครับลงมาหน่อยครับลงมาอีกนิดนึงให้เห็นใบงานด้วย โอเค เห็นไหมครับ ข้อสังเกตของมันนะครับ คือใบงานที่ 1 เห็นไหมครับ เป็นสีอะไรครับ เป็นสีเทา แสดงว่าใบงานที่ 1 นักเรียนได้ทำการส่งไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนใบงานที่ 2 3 4 และ 5 ยังเป็นสีเขียวอยู่ แสดงว่านักเรียนได้ส่งหรือยังครับ ยังไม่ได้ส่ง โอเคไหมครับ ถ้านักเรียนส่งแล้วมันก็จะกลายเป็นสีเทานั่นเอง เอาละ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งหัวข้อนะครับ ก็คือเรื่องของการสอบกลางภาค เรามาดูกันครับ ว่าสอบกลางภาคเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างข้อสอบกลางภาคอยู่ โดยการคลิกเข้าไปครับ โอเคครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ไปดูครับ เห็นไหมครับ จะมีลิงก์อยู่ลิงก์หนึ่งครับ เห็นไหมครับ ลิงก์ตรงนี้ครับ สอบกลางภาค อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เวลาเรียนใช้งานก็ไม่ยากครับ กดไปเลยที่ลิงก์ตัวนี้นะครับ จะเป็น Google Form ขึ้นมาให้เรา เอาละรอสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ นักเรียนก็ทำอะไรครับทำข้อสอบเลย แล้วนักเรียนก็กดปุ่มส่งข้อสอบ อันนี้ตัวอย่างนะยังไม่ใช่ข้อสอบจริงนะครับ กดปุ่มส่งข้อสอบ แล้วก็เรียบร้อยครับ เปิดงาน จบครับ แค่นี้เอง เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรยากเลยเนาะง่ายนิดเดียวเองนะครับเรียนก็สอบเรียบร้อยแล้วอันล่างสุดครับข้อสอบปลายภาคเห็นไหมครับครูเขียนว่าอะไรเร็วๆนี้ ซึ่งยังไม่ได้สอบตอนนี้ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะนำไปใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ติดตามกันดูนะครับ วันนี้สวัสดีครับ